ใจแค่น้องเขาเดินเข้าไปไม่ว่าเราตาเหลือแก่ใจไม่ว่าไม่ได้แต่ว่าเรื่องของฟ้าไม่ขาดนะก็พยายามเอาเราเราเย็นบ้างในเรื่องเรื่องตามเรื่องตามวันวันไม่ได้กินข้าววันเดือนของเจ้าอยู่รอบที่เราเป็นผู้จัดการอยู่แถวโรงพยาบาลแถวโรงพยาบาลเสียงานอ๋อไม่ใช่ต้องเดือดร้อนของพ่อเราโอ้เราเราเราเจ้าลูกน้องน้องน้ำตาน้องไหลมาอยู่เป็นต้นแทนเพราะว่านั้นคืออดีตของเราในและนี้ ไม่เดินสาวเรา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 ไปไหนลงไอ้เมื่อเมื่อเดินสอบให้นั่งมองแสงของลมลงพอเรามาย่อมจะเดินไปพ้นในเรื่องของในพวกเดินวันร้อยวันดับเรียงเขาว่าเขาเดือดโอ้ลงไปโยกเราลงได้ลบลูกเราลงได้กำลังใจลงกำลังใจไม่ใช่ เอากำลังใจอะไรเราเนาะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่น้องด้วยครับเด้อ อานักจนเอวจะยามาโตว่าเพื่อที่เห็นข้าอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าโชคหน่วยที่สาวคนสวยยังใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นมากกว่า จากเมืองแม่ลาวจะนอนในเลยอายสวยผู้ใดที่ว่าเก่าหาบ่เรียบร้อยแต่ไอ้คนทำต้อยขอบคุณเอวลอยได้ลาที่ อิลีเด้อ อิลีเด้อเห็นแล้วเผลอบางตา บางตาคำยามสนทางในจอเบิ่งแต่ว่าเบิ่งหากบ่ได้ บ่ได้ยันที่อายว่าบ่ควรว่าบ่ควรยันที่อายว่าบ่ควรขอบคุณครับ ที่สงวนมีจำนวนจำกัดน้องก็จะอนุญาตในวันทั่วไม่ได้มองผิด ขอโทษให้หลายที่ไอ้ของนาคือความจำเป็นเป็นความเสด็จเนื้อเย็นยันเอาใจเป็นบาเป็นไอ เดินนักในเปิดโอ่งอยู่ในโลกาด้วยชีวิตมีชีวาลงสายตาบ่อยากไล่ บ่แม่นว่ามูรักเกิดทั้งรู้ด้านจิตใจแค่มองบ่เห็นก็ใสจะแม่ใจสู้งาน บอกเป็นบอกมัน บอกเกิดบอกมันเมาเลยนะคืออาย คืออายอยากสาวคนไทยมันไกลห่างเห็นน้ำทางก็ยังวิน ก็ยังวินคือเห็นอายแต่บอกเป็นคน บอกเป็นคนคือเห็นอายบอกเป็นคน ขอบคุณครับ โชคดีใครหมดเพราะว่ามีคนแบบเธอน้อยขอบพระคุณสาวเอวลอยที่เจ้าเกิดควรไปบนตา ช่วยคนคืออายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโสภาใจลืมหาว่าเวลาก็เดินพอ ที่หยุดนอน ที่อยู่นอนเธอก็ยังขอเอาไว้ เอาไว้อย่าเปิดสายอายเป็นห่วงอย่าทุกข์ใจบ่กลัว บ่กลัวเขาบอกลายระวังทาง ระวังทางเขาบอกลายระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังดี เอวลอยดูนี่เอวลอยดูกันนอนนี่นอน ขอบคุณครับ
ตอนต้องคนที่แฟนเป็นสโลแกนประจำหัวใจคนที่มีแฟนก็เป็นมักลายมีก็ไม่มีไว้ผู้ผสมใครที่ได้ยังแฟนเข้ามา ก็ทำหัววันแต่นั้นก็สนก็ต้องก็สนพอมีแฟนแฟนเล็กต้นแฟนเล็กต้น แงหมดแล้วคนมัน ลูกเด็กเด็กไปให้ไกลไกลแฟนเขาชอบกันที่จะพอใจ ถึงสุดเท่าไรถึงไหนถึงกันอยากได้อะไรอยากได้ไม่เกี่ยงเราเพียงเลี้ยงกินได้ถึงบ้านนะคนมีแฟนมันแสนสุขสันต์นะดอกลอยห่างข้ามเมือง ละเดือนโอ้ ขอบคุณเพื่อนคุณค่ะ เพราะว่าแฟนเขานั้นก็ไม่ ที่เอาไว้ให้เราก็จนฝากบอกคนที่ที่แฟนทุกคนให้ระวังตนเตรียมใจให้ดีเพราะอ่านใจไปเป็นตัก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 ให้ความน่ารักฟังสิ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 ใจอ่อนเมื่อไรเป็นกันทันทีพอจะมีเขาคือก็มา
ให้รักฟัง
เตรียมใจให้ดีเพราะหน้าใจเป็นสัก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 ใช้ความน่ารักเอาที่ปักที่ที่ปักที่ อ่อนเมื่ออะไรเป็นสักสักที รักษามีเขาคือเป้าหมาย โอ๊ย เกิดมาต้องต่อยพี่แย่ก็มา พี่ก็เอาแหลก ว่าเขาที่เรา เราเป็นแต่เป็นชู้โดยไม่ได้ตั้งใจ เจ็บว่าตายไม่อยากที่บอกตัวที่ห้องฉันคอยังอยู่ทางใจ ตัววันมาตัวกันได้น้องผู้ชายตัววันนี้อยากที่ตกให้นายต่อเลยนะใส่ใส่บ่ได้ได้มาบอกนี้ เสียใจเด้ใจเด้ว่าเราคนตัวเขาเอาเลือดหัวน้องไปล้างเขาเขานั่นก็ว่าบุญ แค่เรื่องบุญซื้อซื้อทำหัวเขาว่าอุใจได้มาแค่เรื่องเช้าต้องเว้นชู